สวัสดีครับ วันนี้มารีวิวเจ้าตัวเล็กนะครับ รถไถ ยันมานะครับ F15D นะครับ คันนี้สภาพดีมากนะครับ ซื้อเก่าญี่ปุ่นมาปี 2562 นะครับ ส่วนมากจอดอย่างเดียวนะครับ เครื่องเกียร์ท้ายเดิม ยังไม่เคยรื้อนะครับ มาดู รวมๆกันเลยครับ ดูภายในเครื่องนะครับ ยังกิ๊กอยู่เลยครับ หม้อน้ำยังเขียวครับ ครับ สภาพเครื่องเดิมทุกจุดครับ ฟังเสียงครับ สตาร์ท คันนี้เครื่องยนต์ Direct Injection นะครับ ดูหม้อน้ำกันครับ น้ำยังเขียวครับ น้ำดีนะครับ ไม่มีดันครับ มาดูไอเครื่องนะครับ เครื่องแน่นนะครับ ไม่มีไอระบายนะครับ เครื่องแน่นไม่มีไอระบายนะครับ ถ้ามีควันออกนะครับ แสดงว่าเครื่องเริ่มหลวมนะครับ คันนี้ สภาพดีครับ เครื่องแน่นนะครับ ไม่มีไอระบายนะครับ มาดูควันกันครับ ควันไม่ไหลนะครับ รถ 1,552 ชั่วโมงนะครับ วัดรอบนะครับ ใช้ได้เลยนะครับ เดิมๆนะครับ ชั่วโมงแท้นะครับ แต่ดังนะครับ ดูไฟลงไฟเลี้ยวไฟหน้ากันครับ ไฟเลี้ยวติดนะครับ ไฟหน้านะครับ ติดครบนะครับ คันนี้ติด ชุดดันดินหน้าใหม่นะครับ ชุดดันดินหน้าติดมาใหม่นะครับ หมดไปนะครับ ชุดดันดินเนี่ย ก็โหเอาเรื่องครับ ดูนะครับ สภาพสวยมากครับ สีเดิมนะครับ สีเดิมทั้งคันนะครับ มาดูหางครับ หางไวครับ รุ่นนี้พิเศษนะครับ มีดาร์ฟนะครับ ยกสูงต่ำได้นะครับ เหมือนรถรุ่นใหญ่ๆ เหมือน Ford New Holland เลยนะครับ สามารถยกหางสูงต่ำได้นะครับ หมายถึงว่าปรับได้2ระดับนะครับ มีคันโยก2ตัวนะครับ ใช้งานร่วมกันนะครับ ดูดันดินหน้าครับ ไฮดรอลิกไวครับ ดูครับสีสวยๆครับรถสภาพดีนะครับขับเคลื่อน4ล้อนะครับคันนี้ ขับเคลื่อน4ล้อ2เพลา4วินนะครับ เดี๋ยวมาชมคลิปการทำงานกันเลยครับ นะครับ คันนี้มาพร้อมอุปกรณ์2ชิ้นนะครับมีดันดินหน้านะครับแล้วก็ ผานพรวน4ใบนะครับ หลังคาก็ติดให้ใหม่นะครับเดิมมา ไม่มีหลังคานะครับ คันนี้แรงดีนะครับ ดูได้นะครับใบมีดใหญ่นะครับ ดูดันดินนะครับเต็มใบนะครับ แรงมากครับ เครื่องยนต์15แรงม้า3สูบนะครับเป็นเครื่องยนต์ Direct Injection นะครับ ขับเคลื่อนคล่องตัวครับ มี8เกียร์เดินหน้า นะครับ4เกียร์ถอยหลังนะครับ ดูกันไปเรื่อยๆนะครับ สำหรับท่านที่สนใจนะครับคันนี้ นะครับ ราคา 98,000 บาทเท่านั้นนะครับ 98,000 บาทเท่านั้นนะครับ คันนี้คุ้มค่ามากนะครับกับสภาพรถนะครับ มาดูสภาพรถได้นะครับ ว่าสภาพรถดีหรือเปล่านะครับ คันนี้ เดิมๆน้องๆเก่าญี่ปุ่นเลยนะครับ ใช้งานน้อยมากครับ ท่านใดสนใจนะครับโทรติดต่อที่เบอร์โทรศัพท์ 0973213929 นะครับ 0973213929 นะครับ รีวิวให้ดู ยาวๆไปเลยครับ